วิดีทัศน์ชุด การพยาบาลผู้ป่วยที่ได้รับยาฉีดอินซูลิน อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อนส่วนเบต้าเซลล์ ชนิด Islet of Langerhans โดยจะหลั่งออกมาเมื่อมีการกระตุ้นจากอาหารที่รับประทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลกลูโคส อินซูลินทำหน้าที่พากลูโคสเข้าสู่เซลล์เพื่อนำไปสร้างพลังงาน ในผู้ป่วยโรคเบาหวาน เกิดจากร่างกายขาดอินซูลิน โดยที่ตับอ่อนสร้างอินซูลินออกมาไม่เพียงพอ หรืออินซูลินออกฤทธิ์ได้น้อยกว่าปกติ เนื่องจากเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ทำให้กลูโคสไม่ถูกพาเข้าสู่เซลล์ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติได้ ในระยะแรกของโรคเบาหวาน การควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย รวมทั้งการใช้ยาเม็ดลดระดับน้ำตาล จะช่วยแก้ไขภาวะเหล่านี้ได้ แต่เมื่อโรคดำเนินไประยะเวลาหนึ่ง จะพบว่าผู้ป่วยจำนวนมากจะเริ่มใช้ยาเม็ดไม่ได้ผล เนื่องจากตับอ่อนเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่สามารถสร้างและหลั่งอินซูลินออกมาได้เพียงพอ เป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลสูงจนควบคุมไม่ได้ เมื่อถึงระยะนี้จำเป็นต้องได้รับอินซูลินจากภายนอกเพิ่มเติม จึงจะสามารถรักษาระดับน้ำตาลให้กลับมาเป็นปกติได้อีก อินซูลินเป็นสารประกอบโปรตีน ไม่สามารถรับประทานได้ เพราะถูกทำลายด้วยน้ำย่อย จำเป็นต้องฉีดเข้าสู่ร่างกาย โดยปกติมักฉีดเข้าชั้นใต้ไขมัน เพื่อให้อินซูลินค่อยๆออกฤทธิ์ ดังนั้น การฉีดยาที่ถูกต้องตามหลักวิธี จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องได้รับการเรียนรู้และฝึกฝนปฏิบัติ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดอินซูลินแก่ผู้รับบริการ ซึ่งวิดีทัศน์ชุด การพยาบาลผู้ป่วยที่ได้รับยาฉีดอินซูลิน จะนำเสนอเนื้อหาสำคัญ ห้า ตอน คือ ตอนที่หนึ่ง ชนิด ลักษณะของยาฉีดอินซูลิน และการออกฤทธิ์ ตอนที่สอง อุปกรณ์ในการฉีดอินซูลิน โดยการฉีดด้วยกระบอกฉีดยา ตอนที่สาม การเตรียมยาฉีดอินซูลิน ตอนที่สี่ วิธีการฉีดยาอินซูลินเข้าชั้นใต้ผิวหนัง ด้วยกระบอกฉีดยา ตอนที่ห้า การพยาบาลเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดอินซูลิน ตอนที่หนึ่ง ชนิด ลักษณะของยาอินซูลินและการออกฤทธิ์ ชนิดของอินซูลิน แบ่งระยะเวลาการออกฤทธิ์เป็นสี่ชนิดคือ หนึ่ง ชนิดออกฤทธิ์สั้นมาก Rapid Acting Insulin สอง ชนิดออกฤทธิ์เร็ว Short Acting Insulin สาม ชนิดออกฤทธิ์ปานกลาง Intermediate Acting Insulin สี่ ชนิดออกฤทธิ์ยาว Long Acting Insulin ห้า ชนิดผสมเสร็จ Premixed Insulin Preparation ชนิดออกฤทธิ์สั้นมาก Rapid Acting Insulin ลักษณะใส ไม่มีสี ออกฤทธิ์ทันทีหลังฉีด มีฤทธิ์สูงสุดภายในหนึ่งชั่วโมง ออกฤทธิ์ได้นานประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมง ได้แก่ ฮิวมาล็อก โนโวลาปิด ชนิดออกฤทธิ์สั้น Short Acting Insulin ลักษณะใส ไม่มีสี เริ่มออกฤทธิ์ ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงหลังฉีด มีฤทธิ์สูงสุด สองถึงสี่ ชั่วโมง ออกฤทธิ์ได้นานประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมง ได้แก่ Regular Insulin Humulin R Actrapid ชนิดออกฤทธิ์ปานกลาง Intermediate Acting Insulin ลักษณะเป็นสารละลายขุ่น ต้องคลึงเบาๆ ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนใช้ทุกครั้ง เริ่มออกฤทธิ์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังฉีด มีฤทธิ์สูงสุด สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมง ออกฤทธิ์ได้นานประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมง ได้แก่ ฮิวมูลิน เอ็น โมโนทาร์ อินซูลาทาร์ ชนิดออกฤทธิ์ยาว Long Acting Insulin ลักษณะใส ไม่มีสี ออกฤทธิ์นานประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้แก่ กลาจีน ชนิดผสมเสร็จ Premixed Insulin เป็นอินซูลินผสมกันสองชนิด คือชนิดออกฤทธิ์สั้น และออกฤทธิ์ปานกลางในสัดส่วนต่างๆกัน ลักษณะเป็นสารละลายน้ำขุ่น ต้องคลึงเบาๆ ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนใช้ เช่น Mixtard สามสิบ คือผสมระหว่าง Regular Insulin สามสิบ ยูนิต และ เอ็น พี เอช เจ็ดสิบ ยูนิต ตอนที่สอง อุปกรณ์ในการฉีดอินซูลินโดยการฉีดด้วยกระบอกฉีดยา ในการเตรียมยาฉีดอินซูลิน จะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้ ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่ ชุดกระบอกฉีดยาอินซูลินปราศจากเชื้อ สำลีชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ คำสั่งการให้ยาอินซูลิน หรือ Medical Administration Record ยาอินซูลินที่ใช้ฉีด ชามรูปไต หรือภาชนะทิ้งขยะ ขั้นตอนการเตรียมฉีดอินซูลินปฏิบัติดังนี้ ล้างมือให้สะอาดแล้วเตรียมอุปกรณ์ให้ครบถ้วน ตรวจสอบคำสั่งการให้ยา ทั้งชื่อผู้ป่วย ชื่อยา ขนาด วิถีทางที่ให้และเวลาให้ถูกต้อง อ่านฉลากยา และดูวันหมดอายุข้างขวด ในกรณีที่เพิ่งนำยาออกจากตู้เย็น ควรกำขวดยาไว้ในมือเพื่อให้อุ่นขึ้น ก่อนทำการดูดยา และหากเตรียมอินซูลินชนิดน้ำขุ่น ต้องคลึงขวดให้น้ำยาคืนรูปก่อน โดยนำขวดอินซูลินวางบนฝ่ามือทั้งสองข้าง แล้วคลึงไปมาเบาๆ ห้ามเขย่าขวด เพราะจะทำให้เกิดฟองอากาศ ส่วนอินซูลินชนิดน้ำใส ไม่ต้องคลึงขวด เช็ดจุกขวดด้วยสำลีชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์แบบหมาด ปลดปลอกเข็มวางไว้ในซองกระบอกสูบ โดยไม่เกิดการปนเปื้อน
ดูดอากาศเข้ากระบอกฉีดยา เท่ากับจำนวนอินซูลินที่ต้องการ
ดันอากาศเข้าขวดอินซูลิน แล้วปล่อยให้แรงดันอากาศในขวด ดันยาลงมาตามจำนวนที่ต้องการ สังเกต หากพบฟองอากาศค้างในกระบอกสูบ ให้ดันยาคืน แล้วดูดใหม่ จนกระทั่งไม่มีฟองอากาศ
ตรวจสอบปริมาณยาให้ตรงกับคำสั่งแพทย์ โดยสังเกตขอบบนของลูกสูบ จะต้องตรงกับสเกลบนกระบอกสูบ ถอนปลายเข็มออกจากขวด แล้วสวมปลอกเข็มที่วางไว้ โดยระมัดระวังไม่ให้ปนเปื้อน ปิดให้สนิท แล้วสอดด้านปลายของกระบอกฉีดยาไว้ในซอง หรือวางในถาดที่มีฝาปิดสะอาด
ตรวจสอบชื่อยาที่ขวดกับคำสั่งอีกครั้ง ก่อนเก็บขวดยาอินซูลิน ตำแหน่งที่ใช้ฉีดยาอินซูลินเข้าชั้นใต้ผิวหนัง หรือชั้นไขมันส่วนใหญ่ ได้แก่ บริเวณหน้าท้อง ต้นแขนส่วนกลางด้านนอก หน้าขาด้านข้าง และสะโพก ตำแหน่งที่ฉีดอินซูลินดูดซึมดีที่สุด คือบริเวณหน้าท้อง รองลงมาคือหน้าขาด้านข้าง และสะโพก แต่ละตำแหน่งควรฉีดห่างกัน ครึ่งถึงหนึ่งนิ้ว และเปลี่ยนตำแหน่งที่ฉีดใหม่ไม่ซ้ำที่เดิมในแต่ละวัน เพื่อป้องกันเนื้อเยื่อบริเวณที่ได้รับยาบ่อยๆ เกิดความระคายเคือง วิธีการฉีดยาอินซูลินเข้าชั้นใต้ผิวหนัง ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ล้างมือให้สะอาด สอง เตรียมอุปกรณ์ในการฉีดยาให้ครบก่อน แล้วไปที่เตียงผู้ป่วย สอบถามชื่อ และนามสกุล ให้ตรงกับการ์ดยา และตรวจสอบชื่อผู้ป่วยที่ป้ายข้อมืออีกครั้ง สาม บอกให้ผู้ป่วยทราบวัตถุประสงค์ และวิธีการฉีดยา สี่ จัดท่าที่เหมาะสมเตรียมพร้อมที่จะฉีดยา ห้า ทำความสะอาดบริเวณที่จะฉีดยา ด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ จากจุดที่จะฉีด ออกไปเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตร หก ใช้มือหนึ่งทำผิวหนังให้ตึงก่อนแทงเข็ม หรือจับรอบเนื้อเยื่อบริเวณที่จะฉีดเข้าหากัน แล้วยกชั้นไขมันขึ้นอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้ปลายเข็มปักลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อ ดังภาพที่แสดง เจ็ด การฉีดบริเวณหน้าท้องในคนผอม แทงเข็มทำมุม สี่สิบห้า องศากับผิวหนัง ลึกประมาณเศษห้าส่วนแปดนิ้ว หรือทำมุม เก้าสิบ องศาในคนอ้วน และแทงเข้าไปในชั้น subcutaneous tissue ลึกประมาณเศษสามส่วนสี่ถึงหนึ่งนิ้ว โดยหงายปลายตัดของเข็มให้อยู่ด้านบน แปด ดันยาช้าๆ ในขณะที่มืออีกข้าง ยังคงยกชั้นไขมันขึ้น จากภาพแสดงให้เห็นตำแหน่งของปลายเข็มขณะดันยาจะต้องอยู่ในตำแหน่งชั้นไขมัน ไม่แทงทะลุถึงชั้นกล้ามเนื้อ เพราะอาจโดนหลอดเลือด ทำให้ยาออกฤทธิ์เร็วขึ้น ซึ่งทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำอย่างรวดเร็ว เก้า หลังดันยาหมด ถอนปลายเข็มออก ในขณะที่ปล่อยมือที่ยกชั้นไขมันลง สิบ ใช้สำลีแห้งปราศจากเชื้อ ซับเบาๆบริเวณที่ถอนเข็มออกห้ามคลึงบริเวณที่ฉีด สิบเอ็ด จัดท่าให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบาย สิบสอง ล้างมือให้สะอาด แล้วเก็บอุปกรณ์ แล้วบันทึกการให้ยา ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการฉีดอินซูลินที่พบได้บ่อยคือ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ไฮโปไกลซีเมีย ซึ่งมักเกิดขึ้นในช่วงที่ยาอินซูลินออกฤทธิ์สูงสุดหลังฉีด โดยพยาบาลจะต้องแนะนำผู้ป่วยในด้านการรู้จักสังเกตอาการ เช่น เวียนศีรษะ หน้ามืด ใจสั่น คล้ายจะเป็นลม การรับประทานอาหารให้เพียงพอ และสอดคล้องกับการออกฤทธิ์ของอินซูลิน ไม่ออกกำลังกายที่กระตุ้นให้ยาออกฤทธิ์เร็วขึ้น เช่น การออกกำลังกายที่หลีกเลี่ยงการใช้กล้ามเนื้อบริเวณที่ฉีดยา ไม่ออกกำลังกายในช่วงที่ยาออกฤทธิ์สูงสุด หรือการพกลูกอม หรือน้ำตาลที่ดูดซึมเร็วไว้รับประทาน หากมีอาการน้ำตาลต่ำ คำถามชวนคิด หากผู้ป่วยฉีดยาอินซูลินชนิดเรกูล่าอินซูลินก่อนอาหารในเวลา เจ็ดนาฬิกา ท่านจะต้องสังเกตและเฝ้าระวังภาวะน้ำตาลต่ำในช่วงเวลาใด และแนะนำการจัดมื้ออาหารแก่ผู้ป่วยอย่างไร คำตอบคือ เนื่องจาก Regular อินซูลินเป็นชนิด Short Acting อินซูลิน ออกฤทธิ์สูงสุด สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังฉีด ดังนั้น หากฉีดในเวลา เจ็ดนาฬิกา ท่านจะต้องสังเกตและเฝ้าระวังภาวะน้ำตาลต่ำในช่วงเวลา เก้าถึงสิบเอ็ด นาฬิกา โดยแนะนำให้ผู้ป่วยจัดแบ่งพลังงานจากอาหารทั้งวัน โดยเพิ่มมื้ออาหารว่างอีกหนึ่งมื้อในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อระวังภาวะน้ำตาลต่ำ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดจากการฉีดอินซูลิน กลไก Somogyi effect เกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายมีการปรับตัว โดยการหลั่งฮอร์โมนที่มีฤทธิ์ในการสลายไกลโคเจนออกมา เพื่อเพิ่มระดับน้ำตาลในกระแสเลือด ในกรณีที่เกิดภาวะน้ำตาลต่ำ แล้วไม่ได้รับการแก้ไขในทันที ดังนั้น การป้องกันคือต้องสังเกตอาการน้ำตาลต่ำอย่างใกล้ชิด และหากเป็นบ่อยๆ อาจต้องพิจารณาเรื่องการได้รับยาเกินขนาด ต้องรายงานแพทย์ เพื่อปรับลดขนาดยาอินซูลินลง ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดจากการฉีดอินซูลิน คือเนื้อเยื่อไขมันบริเวณที่ฉีดมีการฝ่อ ไลโปอะโทรฟี เนื่องจากการระคายเคืองซ้ำๆจากอินซูลิน จึงต้องหลีกเลี่ยงการฉีดบริเวณเดิมซ้ำๆ โดยการฉีดแต่ละครั้ง จะต้องห่างจากตำแหน่งเดิมประมาณครึ่งถึงหนึ่งนิ้ว เกิดภาวะแพ้อินซูลิน allergy อาจมีอาการเป็นผื่นคัน โดยอาการไม่ค่อยรุนแรง ทั้งนี้เนื่องจากอินซูลินเป็นโปรตีนที่ได้จากการสกัดจากตับอ่อนของหมู หรือวัว ส่วนอีกแหล่งได้มาจากการสังเคราะห์โดยวิธีพันธุวิศวกรรม ทำให้ได้อินซูลินที่เหมือนกับอินซูลินของมนุษย์ ซึ่งมีโอกาสเกิดการแพ้น้อยกว่าแบบแรก และนิยมใช้กันในปัจจุบัน ควรเก็บอินซูลินที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส เก็บได้นานเท่ากับอายุยาข้างขวด ไม่แช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็น เนื่องจากยาเสื่อมคุณภาพ และไม่แนะนำให้เก็บที่ฝาตู้เย็น เนื่องจากอาจทำให้อุณหภูมิไม่ค่อยคงที่จากการปิด เปิดตู้เย็น อินซูลินที่ยังไม่ได้เปิดใช้ หากเก็บที่อุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส จะเก็บได้นานเท่ากับอายุยาข้างขวด แต่ถ้าเปิดใช้แล้วและเก็บในตู้เย็น จะเก็บได้นานประมาณ สาม เดือน แต่หากเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ได้นานประมาณ สามสิบ วัน การดูแลผู้ป่วยเบาหวานที่ได้รับอินซูลิน นอกจากการได้รับอินซูลินตามแผนการรักษาแล้ว พยาบาลยังต้องแนะนำให้ผู้ป่วยระวังการติดเชื้อง่าย ด้วยการรักษาอนามัยส่วนตัวให้สะอาด โดยเฉพาะฟันและเท้า รวมทั้งบาดแผล รอยข่วน หรือแผลเปื่อย ยิ่งต้องระมัดระวังความสะอาดเป็นพิเศษ รวมทั้งหมั่นออกกำลังกาย ควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด ทำจิตใจให้สบาย และแนะนำให้มีบัตรประจำตัว ระบุชื่อ นามสกุล ชื่อแพทย์ประจำตัว เบอร์โทรศัพท์ ชื่อชนิดและขนาดของอินซูลินที่ใช้พกติดตัวเสมอ หากยามฉุกเฉิน คนรอบข้างจะได้ช่วยเหลือทัน